นี่ก็คือผลวันที่ สิบเอ็ด นะครับฮานอย สี่ฮานอยเลยนะครับ สรุปผลนะครับที่ให้เลขไปก็จะเข้าสามเก้าสี่ศูนย์ หน่อยเฉพาะกิจละห้าเก้าสี่ศูนย์ แล้วก็สุดท้ายก็สามเจ็ดหน่อย วี ไอ พี นะครับ ก็เข้าไปทั้งหมด ห้าตัวนะครับ ท่านใดสนใจก็ สมัครเป็นสมาชิกได้นะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เอ็น โอ เอ็น จี สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ นะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ